ช่วยแจ้งด้วยนะครับ
เนี่ยอะไรเนี่ย
โยกบ่
ปั๊มเช็คปั๊มเช็ค
ช่วงนี้ของดใช้เสียงสักครู่สักครู่
เอียงข้างนี้หน่อยว่ะ
ได้ได้ต้องไปไปทุกคนละ
เออ
เออ
นั่นละ ปล่อยปล่อยนี้ถ้าถ้าไม่ขึ้นงานจนนู้นขึ้น
มันอยู่จานมันอยู่จาน
อ๋อพอพอพอมาดิไป เยอะจัด
โอเคโอเคโอเค
ทำก้มเด้อ เอ้ย เอออยู่อยู่อยู่ มันจะสูง
มันกายพ้นมันกายพ้น นี่นี่นี่ปั๊มปั๊มหันหันไปบุ้ยเออหันเลยนี่นี่นี่บอกโอเคเอาเอาเอา เอาถ่ายรูปเพื่อจะถ่ายรูปอ่ะ ต้น เอ็คือเฮาจูดน้ำเดียวจะเข้าเด้อ เจอเย็นไว้เลย
ชิดช่างวัน
เอา อยู่บังเกอร์เบิร์แล้ว อยู่บังเกอร์เบิร์แล้วบ่ไหว ครูต้นเจอเด้อครูต้น เจอเด้อ
ครับคนเมืองเป็นพันแล้วตอนนี้ นาไค
ไปอะไรครับ
อันนี้คือบั้งไฟแสนนาไคนะครับกำลังจะขึ้นนะครับ
ช่างวันช่างวัน
เสร็จช่างวัน
อ่าโอเคโอเค
ครับไปเวลาจะ
ไปไป
จุดก่อนนะครับ เอาพร้อมจะจุดเลยนะครับ ขออนุญาตขออนุญาตนะครับ เดียวราตรี เวลาอย่างเป็นทางการนะครับ สองร้อยแปดสิบห้าจุดห้าเจ็ด วินาที สองแปดห้าจุดห้าเจ็ด วินาที